เครดิตบูโรเขามีความเป็นห่วงปัญหาสินค้าราคาแพงค่ะ ว่าปัญหานี้เนี่ยอาจจะทำให้เกิดหนี้เสียเพิ่มสูงขึ้นได้ คุณสุรพลโอภาสเสถียรนะผู้จัดการใหญ่บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติหรือเครดิตบูโร บอกว่าการเพิ่มขึ้นของราคาน้ำมัน ราคาสินค้าอุปโภคบริโภค และการปรับขึ้นของอัตราดอกเบี้ย รวมถึงสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจหลังการเลือกตั้ง ล้วนเป็นปัจจัยเสี่ยงที่กระทบต่อความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้โดยหากมีภาระที่ต้องชำระหนี้ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือน ยิ่งต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะกลุ่มลูกหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลนะคะที่ผ่อนชำระค่างวดเป็นรายเดือน เมื่อค่าใช้จ่ายสูงขึ้น อาจกระทบค่างวดที่ตกลงกันไว้ ยิ่งกลุ่มที่มีหนี้สองบัญชีขึ้นไปเนี่ยยิ่งน่าเป็นห่วงค่ะ เพราะว่าค่าครองชีพที่สูงขึ้น จะทำให้ความสามารถในการผ่อนชำระนั้นน้อยลงโดยช่วงไตรมาสแรกของปีนี้พบว่าสถาบันการเงินขอตรวจสอบข้อมูลจากเครดิตบูโรประมาณ สี่ล้านสี่แสน ครั้งหรือเฉลี่ย หนึ่งจุดสี่หก ล้านครั้งต่อเดือน สูงกว่าไตรมาสก่อนที่เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ล้านรายการต่อเดือนนะคะ หรือเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามีการขอสินเชื่อใหม่เพิ่มมากขึ้น โดยมีการเปิดบัญชีใหม่ทั้งสิ้น หนึ่งล้านหกแสน บัญชีค่ะ วงเงิน สี่จุดแปด แสนล้านบาทนะคะ ก็เป็นบัญชีสินเชื่อส่วนบุคคลมากที่สุด ห้าแสน บัญชีค่ะ ในจำนวนฐานข้อมูลของเครดิตบูโรมีจำนวนลูกหนี้ประมาณ ยี่สิบ ล้านรายนะคะ จำนวน หกสิบสองจุดห้า ล้านบัญชี แต่มีบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวอยู่เพียง สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านบัญชีค่ะ ซึ่งไม่แตกต่างจากไตรมาสก่อนมากนัก ซึ่งในจำนวนนี้มีหนี้ค้างชำระเกิน เก้าสิบเอ็ด วัน หรือเป็นลูกหนี้ เอ็น พี แอล ห้าจุดสี่ ล้านบัญชี คิดเป็นจำนวนลูกหนี้ หนึ่งจุดเก้า ล้านราย แล้วก็เป็นกลุ่มสินเชื่อส่วนบุคคลมากที่สุด สองจุดสี่ ล้านบัญชี ส่วนกลุ่มที่ต้องระมัดระวังหรือติดตามใกล้ชิด ก็คือมีหนี้ค้าง สองถึงสาม งวด มีประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบัญชีค่ะ
ราคาขายปลีกน้ำมันนะครับ ราคาสินค้าอุปโภคบริโภค นะครับ แล้วก็ปัจจัยจากภัยธรรมชาติที่เราที่เราดูเยอะๆเลยนะครับ เพราะว่า รายได้เนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้น มากนะครับ แต่ว่า ค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้น